จังหวัดลำพูน มอบสิ่งของแก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ในพื้นที่อำเภอลี้ตามนโยบายการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา ขจัดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน นายวรยุทธ เนาวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธี มอบสิ่งของสงเคราะห์ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายการดำเนินงาน ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามระบบฐานข้อมูล ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลี้ มติด้านรายได้ ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสอง รายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนต่อปีต่ำกว่า สามหมื่นแปดพัน บาท โดยมีนายวิวัฒน์ จันโอภาส นายอำเภอลี้ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน และสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมพิธีและร่วมมอบสิ่งของสงเคราะห์ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ตามระบบฐานข้อมูล ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลี้ มติด้านรายได้จำนวน สองร้อยแปด ครัวเรือน ซึ่งเป็นการสงเคราะห์ช่วยเหลือในเบื้องต้น และเป็นไปตามแนวนโยบายการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาขจัดความยากจน แบบบูรณาการในพื้นที่ ด้านประชาชนที่เข้ามาร่วมรับมอบสิ่งของต่างกล่าวขอบคุณทางหน่วยงานภาครัฐและทางรัฐบาล ในการที่เข้ามาช่วยเหลือแก่ครอบครัว สำหรับสิ่งของอุปโภคบริโภคและสิ่งที่จำเป็นที่ได้รับในวันนี้ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ถือเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้ขาดรายได้และเป็นการลดรายจ่ายในเบื้องต้น ทั้งยังมีส่งเสริมให้ทางครัวเรือนมีอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนต่อไปได้ พัสกร นันทวิชัย ภาพ ข่าว ณรงค์ พัดขำ นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน